Empower Living Podcast สนับสนุนโดย
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand
วันก่อนผมก็นั่งประชุมกันกับทีมทุกคนเครียดหมดหน้านี่โอ้โหงออย่างนี้เลยนะฮะผมก็บอกว่าอ่ะเรามาเขียนกันเรื่องเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้อะมันขนาดไหนอะมันก็เลวร้ายมากเลยนะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเคยมีฮะแบบนั้นเนี่ยเรารอดตายได้ไหมสมมุติว่าถ้าวันนี้ผม
ครับ
ทำกับข้าวแค่พอกินได้ถ้าสมมติว่าผมจะต้องถูกบังคับให้ไปเปิดร้านอาหารจริงๆเนี่ยผมก็ต้องทำได้เหมือนกันก็คือว่าผมว่ามันคือความสามารถในการปล่อยวางและรับของใหม่ให้เร็วคือคนเราตอนนี้ต้อง
ครับ ครับ
หนึ่งไม่ยึดติดกับหัวโขนเดิมหรือหัวโขนในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะตำแหน่งนะรวมถึงความรู้ประสบการณ์หรือแม้แต่สิ่งที่เราเคยทำในอดีตแล้วมันถูกด้วยนะฮะ
ครับ
คือตอนนี้เราต้องทำตัวเป็นเหมือนกับอะไรก็ตามที่สามารถเปิดรับของใหม่ๆได้ตลอดเวลาซึ่งมันพูดง่ายนะครับแต่มันทำยากมาก
สวัสดีครับผมดรพีนะครับรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลวันนี้ผมอยู่กับคุณรวิศนะครับหรือคุณแท็บนะครับ CEO บริษัทศรีจันทร์นะครับสวัสดีครับคุณแท็บ
สวัสดีครับ
แล้วเท่าที่ search profile ของคุณแท็บมาคุณแท็บทำหลายอย่างมาก
ใช
พออธิบายพอสังเขปได้ไหมฮะว่าตอนนี้คุณแท็บทำอะไรอยู่บ้าง
่ ครับก็หลักสุดก็คือศรีจันทร์นะครับแล้วก็ผมก็มีบริษัท
ครับ
media เล็กๆชื่อ Mission to the Moon Media จริงๆมันก็มาจาก ตอนนั้นทำเพจอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรน่า
ครับ
explore เยอะ Mission to the Moon ก็
ครับ
หลักๆก็จะทำคอนเทนต์แต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์พอดแคสต์เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คอนเทนต์ในเพจก็ค่อยๆขยายอะไร
ทำไมถึงทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
จริงๆตอนนั้นไม่มีอะไรครับ ก็รู้สึกอยากเขียนอะไรเก็บไว้
ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นมันก็คนเปิดเพจกันเยอะฮะช่วงนั้นเป็นช่วงที่
ใช่ใช่
ช่วงเริ่มของพวกเพจช่วงนี้ครับ
ครับ
ก็เลยทำจริงๆแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราก็เขียนไปลงเพจบ้างแล้วก็ไปดัดแปลง rewrite ใหม่ไปออกเป็นหนังสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะตั้งใจไว้ว่าอยากจะออกหนังสือสักปีละเล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับคุณ
ครับ แค่คิดว่าจะทำเล่นๆ จนตอนนี้เฉพาะ part นั้น part เดียวเนี่ยผมว่ามันเป็น springboard ทำให้คนรู้จักคุณแท็บมากขึ้น
ใช่ก็เยอะเหมือนกันฮะก็คือตอนนี้จริงๆมันก็กลายเป็น จริงๆก็เป็นบางคนก็รู้จักจาก Mission to the Moon ก่อนด้วยซ้ำมาหลายคนนะฮะแล้วก็จริงๆก็ช่วยเกื้อหนุนธุรกิจกันด้วยถ้าจะว่าไปแล้ว
ครับ ครับ เชื่อไหมครับถ้าไม่ใช่สถานการณ์ที่เราเจอเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณแท็บไม่น่าจะมีคิวว่าง
ก็ปกติจะแน่นมาก
ใช่เพราะผมเห็นได้ทุกแทบจะทุกสื่อเดี๋ยวต้องไปพูดไปให้แรงบันดาลใจหรือแม้กระทั่งให้แนวคิดธุรกิจกับหลายๆคนมาก
<laughs> ครับ นะฮะ ครับ
คราวนี้กลับมามองมุมหนึ่ง เราเคยคิดมาก่อนไหมฮะว่าเส้นทางเราจะต้องมาเป็นแบบนี้
จริงๆไม่ได้คิดมาก่อนแต่รู้สึกว่าช่วงหลังครับมาทำคอนเทนต์เยอะนะเพราะว่าผมเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ไอ้ basic เลยที่ต้องทำก็คือต้องอัดพอดแคสต์วันละ 2ตอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วพอมาเริ่มทำเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบเราชอบเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็สนุกดีก็รู้สึกแต่ไม่ก่อนนั้นไม่ได้คิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยพยายาม balance เรื่องของเวลาทำ Mission to the Moon เพราะมันใช้แรงเรา
ครับ
100% เยอะเยอะเหมือนกันแล้วก็
ใช่ครับ
เวลาศรีจันทร์ต้อง balance ให้ได้ครับ
ใช่เห็นเลยว่าความเสมอต้นเสมอปลายเนาะ มันเกิดขึ้นตลอดทุกครั้งที่คุณแท็บลงมือทำอะไรทุกอย่าง นิสัยของการที่เป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายหรือ consistency อะไรกัน มันมาจากไหนครับมันมาตั้งแต่แรกถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าฮะ
จริงๆก็ไม่เชิงนะครับเป็นคนก็ไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายขนาดนั้น
และดูโคตรขยันนะฮะถ้าพูดในภาษาบ้านๆนี่คือมีถาม
เพอิญ ฮะ
คุณรู้จักศรีจันทร์ไหมรู้จักใครรู้จักศรีจันทร์รู้จักเพราะว่าเจ้าของชื่อคุณลวิทย์คุณลวิทย์เนี่ยเขาจะพูดกันในวงการว่าโคตรขยัน ทำไมทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนี้ทั้งๆที่เวลาก็พอๆกับพวกเรา
ครับ
ขยันมาก
จริงๆก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้น <laughs> แต่ว่า ผมว่ามันถ้าเกิดว่ามันฝืนนะผมว่าเราก็ทำไม่ไหวแล้วฮะแต่ว่าเพื่อนอันนี้มันทำแล้วมันก็
ครับ
happy สนุกแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
ครับ
มันช่วยให้จริงๆผมว่า อย่างพอดแคสต์เนี่ยซึ่งมันก็เพิ่งทำมาประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าอันนึงที่ มันช่วยเราก็คือมันช่วยให้เราบังคับให้ตัวเองต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาซึ่งผมว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ใหญ่มากในโลกทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็เราก็เป็นสิ่งที่
ครับ
ผมว่ามันพอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บอะเราก็จะรู้สึกว่า เอาสักหน่อยบางวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะบางวันก็กลับบ้านดึกอะไรเหนื่อยอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผม ช่วงมันจะมีอยู่สักช่วง2ปีที่แล้วเนี่ยนะมันจะมีช่วงนึงที่เราจะตื่นตระหนกกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเยอะมากนะตอนนั้นแต่ตอนนั้นไม่เชิงเทคโนโลยีเรายังไม่เจอโควิดเนี่ยนะฮะตอนนั้นมันก็มีความรู้สึกว่า
ครับ ครับ ครับ
พูดจริงเลยคือรู้สึกตกยุค คือรู้สึกว่าแบบของที่เขาคุยกันบางทีเราไม่ค่อยรู้เรื่องรู้สึก
วิ ครับ
ว่าแบบเอ๊ะถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆว่า
ครับ
อยู่มาวันนึงเราคุยกับ คนเอเจนซี่มาคุยงานเราบอกเราพูดคำว่าสมัยก่อนคำว่า marketing automation อย่างเงี้ยเราก็แบบมันคืออะไรไม่รู้จักมาก่อนเราก็พยายามเป็นนั้นทีนี้ก็คิดตอนนั้นเนี่ยครับตั้งใจว่าอยากจะหาเรื่องใหม่ๆ
ครับ
ให้กับตัวเองทุกวันตอนแรกเนี่ยเขียนอยากจะเขียนบทความแบบสั้นๆนะฮะลงเพจวันละครั้งทำได้อาทิตย์เดียวไม่ไหวเหนื่อยไปคือมันใช้แรงเยอะมันใช้แรงเยอะ
ครับ เพราะมันต้องรวบรวมข้อมูลเนาะ
บทความนี้มันใช้แรงเยอะมากฮะก็เลยเอาใหม่ งั้นลองอัดเสียงได้ไหม ตอนนั้นเนี่ยพอดแคสต์เนี่ยยังไม่มีใครฟังเลยนะครับคนฟังวันหนึ่งหลักสิบหลักสิบอะหลักสิบหลักร้อยฮะ
อุ้ยตอนนี้ของคุณแท็บนี่เป็นหลัก 4-5 ล้านแล้วเนี่ย
ก็ตอนนั้นน้อยมาก
นี่น่าจะเกินแล้วนะ ครับ
แต่ก็รู้สึกว่า อัดเสียงมัน
ง่าย
สะดวกดีนะ มันไม่ต้องมาตั้ง edit อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พูดเลยของเราไปเรื่อยๆได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อย ผมแทบไม่แก้นะเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ก็
ใช่เหมือนเราเล่าให้เพื่อนฟังเนาะ
อ่านแล้วก็ไปเลยแล้วก็เล่าไปอะไรเงี้ยเอาผิดก็ขอโทษครับเดี๋ยวไม่ตัดต่อด้วยก็คือไปเลยอะไรเงี้ยฮะสดอย่างนั้นก็รู้สึกมันใช้แรงน้อยพอไหวพอทำไหวก็เลยคิดว่าอ่ะลองทำดูจริงๆทำไปเดือนนึงอะครับก็เริ่มเหนื่อยนะเพราะกะว่าเลิกดีกว่า
<laughs> สดสด
มันมี inbox คนหนึ่งจริงๆมีคน inbox แค่คนหรือสองคนเองนะบอกว่า วันนี้ยังไม่อัพพอดแคสต์อีกเหรอ
มาทวงแล้ว
มาทวงเราก็เลยแบบอ้าวเฮ้ยมีคนฟังด้วยเหรอเอางั้นทำต่อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำมาเรื่อยแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ได้ inbox เข้ามาเยอะคือผมได้ inbox มาแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้โอ้โหมันอาจจะไม่ได้ถึงคนแบบเยอะแยะอะไรมากมายแต่มันมีประโยชน์กับบางคนเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแล้วมันก็สำคัญที่สุดคือมันมีประโยชน์กับตัวเราเองด้วยแหละจริงๆผมว่ามันช่วยส่งเสริมตัวเราด้วย
จริงๆผมว่าถึงจุดนี้มันพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่คุณแท็บทำอ่ะหนึ่งก็คือมีประโยชน์เพราะเราอยากทำแต่ส่วนหนึ่งก็คือว่ามันมีประโยชน์ต่อคนอีกหลายล้านคนที่เขาทำมาหลายๆคำพูดที่ผมไป search ดูนะฮะไม่ต้องอ่าน สรุปให้
ฮะ
แล้วก็ไม่ต้องหาข้อมูลใหม่ๆมีคนมาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วก็เทรนด์ต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะรู้ไปที่ Mission to the Moon ก่อนมันจะง่ายที่สุด
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเหมือนอารมณ์ประมาณ Google ที่เป็นมีชีวิตอะ คือใครอยากรู้อะไรก็มาอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
แล้วเวลาคน inbox มาคุณแท็บตอบเองหมดไหมฮะ
หลังๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ตอบเองแล้วเพราะว่าเยอะเยอะมากครับก็น้องๆก็จะตอบแต่ว่าคำถามอันไหนที่
ครับ
specific หน่อยผมก็จะเขาจะส่งน้องๆก็จะส่งมาให้ในทีมแล้วก็เราก็จะตอบให้
อ๋อ
ครับแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนแรกๆตอบเองฮะสมัยนู้นเลยนะนานๆนะตอบเอง
ตอนนั้นเราก็จำได้ว่ามีการเคยประกาศรับสมัครทีมงานเพราะว่าพอเริ่มใหญ่มันก็ต้องมีคนมาช่วยเพราะเราก็มีธุรกิจที่ต้องดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ ต้องมีคนมาช่วย ใช่ครับใช่
ผมจะถามว่าพอทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เคยเบื่อเต็มที่อยากจะเลิกไหม
เบื่อบางวันเบื่อมากเลยแต่ว่ามันเหมือนมันยังไงดีครับคือมัน เราไม่อยากให้สถิติเสียมั้งผมว่าเนาะคือมันทำต่อกันมาก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ลุยต่อไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบางช่วงก็เหนื่อยมากอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอย่างช่วงก่อนหน้านี้อย่างถ้าเกิดว่าเดินทางไปเที่ยวอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้จะเหนื่อยเลยเพราะผมไม่เอาไมโครโฟนไป
ครับ ครับ
ก็
ทำไง
แต่ก่อนเอาไปแต่หลังๆไม่เอาไปแล้วเพราะว่ามันวุ่นวายบางทีผมเวลาไปเที่ยวเราก็นอนห้องเดียวกับลูกอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกเงียบมันยากมาก <laughs> ก็เลย
ชวนลูกมาทำพอดแคสต์ด้วย
<laughs> ก็มีบางตอนก็มาอัดเสียงอยู่เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเวลาสมัยก่อนไปเที่ยวก็คือต้องอัดไปก่อนอะไรเงี้ยครับอัดแบบล่วงหน้าไปก่อน
ครับ เก็บสต็อกไว้
เก็บสต็อกไว้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสต็อกช่วงนี้งานยุ่ง <laughs> โอเคออสนิดหน่อย
เพราะว่ามันก็กระทบกับธุรกิจที่เราดำเนินอยู่ด้วย
ใช่ใช่ครับแต่ก็เราก็ทำเราก็รู้สึกว่าผมชอบอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ทำอะไรแบบนี้จะรู้สึกเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
ครับ
อัดคลิป YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคือชีวิตเราทั้งวันเนี่ยมันก็จะเจอเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราเครียดเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ทันทีที่เรามาอยู่หน้าไมค์หรือหน้ากล้องหรือหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนเราต้องปรับโหมดตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
ให้กลับมาเป็นโหมดสภาวะปกติ ก็คือไม่ถ้าเราโมโหก็ต้องหยุดโมโหก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันต้องอัดเสียงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออะไรถ้าเราอัดคลิปเราก็ต้องหน้าเราก็ต้องยิ้มนะอะไรให้ได้อย่างเงี้ย
เหมือน meditate ช่วงหนึ่งนะ
ใช่ผมว่าอันนี้มันเป็นของที่ดีมากสำหรับคนที่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อัดคลิป YouTube หรือไลฟ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไม่เคยเห็นนักข่าวโมโหออกหน้าจอเขาจะกำลังโมโหก่อน5นาทีนั้นแต่ว่าถึงตอนนั้นเขาก็ต้องยิ้มอ่ะ
อันนี้เป็นไปได้ไหมเวลาเราเครียดๆกับธุรกิจคุณแทบก็อัดพอดแคสต์ดีกว่า
ใช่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 อันนี้จะมีฮะมี
เป็นการ meditate แบบหนึ่ง
เป็นหลังๆนี่มันกลายเป็นแบบนั้นไปนะฮะรู้สึกว่าพอเปิดปุ๊บอัดพอดแคสต์กดบันทึกปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราผ่อนคลายฮะมันมีบางอย่าง
ผมเคยถามรุ่นพี่หลายคนเนาะอันนี้มันเป็นคำตอบอันนึงที่คุณแท็บให้แล้วว่าพวก CEO หลายๆคนแม่งเครียด สมัยก่อนผมก็เครียดแต่วิธีการ relax เราทำเพจเราก็เขียนบทความกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของเราไปนั่นแหละ
ฮะ
มันก็เหมือนเราหลุดไปอีกโลกนึง
ใช่ใช่เหมือน
ตอบคำถามแฟนเพจก็หลุดไปอีกโลกนึงนี่คุณแท็บก็ทำแบบนี้ด้วยคุณก็เพิ่งทราบเหมือนว่าทำแบบนี้
เราไปอีกโลกหนึ่ง ใช่ครับว่าเราไปอีกโลกหนึ่ง
พอเราเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย มันกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราไหมซึ่งเมื่อก่อนเราเป็นคนที่อยากจะทำอะไรก็ง่ายๆได้
ครับ
คุณแท็บรู้สึกว่าลำบากไหมครับกับการที่จะต้องใช้ชีวิตทั่วๆไปเพราะ
ก็ไม่ลำบากนะฮะก็โอเคก็ทุกครั้งที่มีคนมาทักอย่างสมมติไปที่ไหนมีคนมาทักเนี่ย
ซื้อของเงี้ยในห้างเงี้ย
ก็จะมีเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าคือเนื่องจากว่าเราไม่ใช่ดาราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าคนที่เข้ามาทักเนี่ยเขาต้องรวบรวมความกล้าเยอะมากนะ
ปรีเข้ามาเลย
คือเราไม่ได้เป็นแบบคนที่เหมือนแบบว่าอยู่ดีๆเดินแล้วจะมีคนจะเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าต้องก็ appreciate ก็แต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับมันก็โอเค
แต่ผมไม่แน่ใจว่าในมุมมองของครอบครัวพอเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์มากๆไม่แน่ใจว่ามันกระทบกับเขาหรือเปล่าในมุมมองของคุณแท็บนะฮะ
ถ้าใครติดตามเพจ Facebook ผมนี่ก็ค่อนข้างจะกึ่งๆจะ Public เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมจะไม่ค่อยโพสต์เรื่องแทบจะไม่เคยโพสต์รูปลูกหรืออะไรเงี้ยลงเลยแล้วก็จะโพสต์เรื่องครอบครัวน้อยมาก
ครับ
คนก็จะแบบทำไมถึงไม่เขียนถึงเหรออะไรเงี้ยบอกว่ามันต้องอยาก protect ความเป็นส่วนตัวของเขาด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคือทุกครั้งที่ผมมี เหตุการณ์อะไรที่ผมเจอมาจากการเป็นอย่างเงี้ยคือลูกสาวผมเขาก็รู้พ่อเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเล่าเรามีเรื่องเล่าให้เขาฟังอ่ะเรารู้สึกว่าผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
ครับ การเล่าเรื่องเก่งแบบนี้ เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าฮะถูกปลูกฝังมาจากคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าหรือว่าคุณแท็บฝึกขึ้นมาเอง
อุ้ยจริงๆต้องบอกว่า เป็นถ้าเกิดพูดในแง่ของเขียนหนังสือนะครับ
ครับ
หนังสือบทความช่วงแรกที่ผมเขียน ลงเพจอะ
ครับ
ผมจำได้เลยว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสนิทเลยแหละนะฮะคือตอนนั้นมันไม่มีคนมาไลค์เลยมีคนไลค์แบบ5 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็พยายามเขียนนะเขียนวันอาทิตย์ละสักวันอันสองอันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยกูมีอะไรจะบอกอย่าโกรธนะมึงเขียนไม่รู้เรื่องเลยอะ <laughs> แล้วบอกว่าจริงเหรอเฮ้ยแก้หน่อยดิเพื่อนผมเนี่ยก็แก้ เหมือนกับบอกให้ตรงนี้มันวนอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้เป็น
ครับ นักเขียนอะไรนะ
editor หรืออะไรนะคือแต่ว่าเขาเป็นคนที่มี logic ที่ดีเขาก็แก้ฉันแบบเฮ้ยเออว่ะดีขึ้นเยอะเลยหลังจากนั้นผมก็ส่งมันแก้ตลอด
ครับ อ้าว
จนกระทั่งหนังสือหลายเล่มเนี่ยเล่มช่วงแรกเนี่ยที่ยังไม่ได้มีแบบคนช่วยจริงจังเนี่ยก็เพื่อนผมเนี่ยก็ช่วยอ่านให้แล้วก็แบบเอ้ยตรงนี้คนเดิมคนเดิมเนี่ยก็ช่วยมา
คนเดิมเลยนะฮะ ไม่ชวนเขามาทำงาน Mission to the Moon ด้วยฮะ
เขาจริงๆจริงๆเขาคือ CTO ที่อยู่ที่ศรีจันทร์นี่แหละเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็
อ๋อ
ทำให้ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เราก็เฮฮากันอยู่แล้วเราก็ไปกินข้าวประจำก็บอกว่า
ครับ
ก็ช่วยหลังๆนี่อาจจะน้อยลงแล้วแต่ว่า คือเขาก็ยังพอบอกได้ว่าอันนี้มันแบบหนักเกินไปนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคือแก้เลยแก้แบบ
ก็โชคดีที่เรามีมิตรที่ดีแล้วก็ช่วยกลั่นกรองเนาะทำให้ภาษามันกลมกล่อมเวลาเราจะคิดคอนเทนต์แต่ละอันเนี่ย
wording เลย ใช่ ครับ
กว่าจะออกมาเป็นพอดแคสต์แต่ละตอนหรือว่าออกจะเป็นบทความก็แล้วแต่หลักคิดของคุณรวิศเอามาจากไหนฮะ
พอดแคสต์เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีเวลาให้คิดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันต้องมีความสดประมาณหนึ่งนะฮะเพราะว่าจริงๆอย่างช่วงนี้ต้องสดมากเลยเพราะว่าช่วงนี้นี่คือคนอยากจะฟังแต่ของที่อัปเดตตลอดมันเกิดจะเป็นข่าวแล้วตอนนี้นะฮะก็
ครับ ครับ
ผมเนี่ยมีอันหนึ่งที่คนอาจจะ คนเวลามีอีเมลเข้ามาเยอะๆใน inbox เนี่ยอาจจะชอบ
ครับ
unsubscribe ผมเนี่ย subscribe ทุกอย่างบนโลกทุกค่ายมีข่าว
ทุกค่ายเลยฮะ
บันเทิงเลยผมว่า subscribe หมด
อืม
แล้วเราก็เปิดดูครับแล้วเราก็พยายามคิดว่าถ้าเป็นเราอ่ะเราอยากฟังเรื่องนี้ไหม
โอ้
แค่นั้นเองแล้วถ้าเกิดเราอยากฟังเรื่องนี้ก็อ่ะเราก็เอานั้นขึ้นมาคุย
นั่นหมายว่า A Day in a Life เนี่ยคุณแทบก็ต้องดูข่าวเยอะมาก
ใช่ ผมจะมีไอ้เมลที่เหมือน junk mail อ่ะที่คนอื่นคือมันคือ junk mail สำหรับคนอื่นเนี่ยแต่ของผมเนี่ยคือผมรับหมดเลยทุกอันเลย
ครับ โอ้โห ไม่คือเนี่ยนะครับฟังไว้นะครับกว่าจะได้คอนเทนต์แต่ละตอนเนี่ยแลดูเหมือนแกพูดง่ายๆนะว่าแกแทบไม่คิดอะไรเลยจริงๆกระบวนการมันมี
ใช่ฮะ
thought process อยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไง
บางอันมันอ่านแล้วมันไม่หนุก บางอันมันอ่านแล้วมันโอ้เยอะไปคือเครียดไปอะไรก็
อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คนติดตามเยอะแล้วก็เป็น
พยายาม
magnet ด้วยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายมันต้องอาศัยความอึดที่ระดับหนึ่ง
มัน ก็จริงๆมันคือเรื่องของความอึดนะฮะผมว่าส่วนใหญ่แต่ว่า ความจริงข้อหนึ่งของทุกอย่างนะผมว่าพอทำไปเรื่อยมันจะเร็วขึ้นนะฮะ
ครับ
คือไอ้กระบวนการอันนี้สมมุติว่ากระบวนการในการจริงๆแล้วสิ่งที่เสียเวลาที่สุดก็คือกระบวนการในการเลือกว่าจะพูดอะไรนี่แหละแต่ว่าไอ้กระบวนการนี้มันก็จะเร็วขึ้นไปนะฮะตามคือช่วงแรกมันจะยากหน่อยแต่พอหลังๆปุ๊บเนี่ยเราอ่านไอ้เจ้านี้ไม่เอาอ่ะไม่
ครับ
work ชัวร์เลยมาหัวแบบนี้ clickbait แน่อะไรก็ข้ามเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคือมันผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ของทุกเรื่องฮะเวลาเราทำมันจะเร็วขึ้น
ในอนาคต Mission to the Moon มีการวางแผนอะไรไว้บ้างไหมฮะ
จริงๆ Mission to the Moon เป็นที่ที่ตั้งใจมากนะอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็บอกว่า ระหว่างที่ช่วงคือช่วงต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าบริษัท Mission to the Moon เป็นบริษัทที่มี fixed cost น้อยมากคือมีแต่ค่าคนนะฮะคือผมมองอย่างนี้ว่าจริงๆเรา จุดเดิมวันแรกที่เราเริ่มทำอ่ะเราอยากช่วยเหลือ
ครับ
ไม่ใช่ช่วยเหลือหรอกเรียกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดแล้วกันกับผู้ประกอบการกับคนทำงานออฟฟิศคือกับคนที่อยู่ในงานในตลาดแรงงานของประเทศไทยนะครับเราก็ยังยืนหยัดแบบนั้นอยู่เพียงแต่ว่าสเกลมันอาจจะใหญ่ขึ้น
ครับ
ตามกำลังคนตามลูกค้าที่เข้ามาอะไรแบบนี้ฮะ
ครับ
จริงๆเรามี อะไรอยากทำเยอะมากเลยนะพูดจริงโอ้โหแต่มาเจอโควิดเนี่ยเราก็ ต้องปรับแผนกันเยอะเราก็อยากทำให้คอนเทนต์มันแน่นขึ้น
ครับ
craft ขึ้นได้อยากลองอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ทีมงานเขาก็จะคิดโปรเจกต์สนุกๆเช่นเอ้ย แบบทำอีเวนต์ไหมพี่แบบลองทำอีเวนต์ไหมอยากทำไหมอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่คิดแต่ผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วอ่ะมันก็กลับมาสู่จุดเดิมว่าเราอยากเป็นเพื่อนกับเนี่ยครับคนที่ทำงานออฟฟิศ
ครับ
เจ้าของกิจการ SME เอ่ยอะไรเอ่ยที่แบบรู้สึกว่า
ครับ
อยากหาอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะคุยกับใครหรืออยากจะหาความรู้อะไรบางอย่างเราอยากอยู่ตรงนั้นคือจริงๆผมรู้สึกว่าเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกับคนที่จะใช้คำว่าอะไรดีครับช่วยหาข่าวหาเรื่องราวน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
คือผมเชื่อว่าคนยุคนี้ความสำคัญอย่างหนึ่งเลยคือ
ครับ
ต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาไม่งั้นอยู่ยาก
เอามันอยู่ไม่ได้
แต่ทีเนี้ยการเรียนรู้เรื่องใหม่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เป็นมันใช้แรงเยอะเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเรามีอย่างสมมติผมพูดพอดแคสต์ทุกวันเนี่ยผมเปลี่ยนเรื่องพูดไปเรื่อยเนี่ยวันหนึ่งอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขามีต้นทุนอะไรบางอย่างอยู่แล้ว แต่เขาได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บซึ่งสำหรับผมอาจจะเป็นแค่ข่าวธรรมดาข่าวหนึ่งแต่สำหรับคนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บเขาอาจจะเฮ้ยไปต่อยอดในหัว
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปทำอะไรออกมาเจ๋งๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนคือถ้ามันมีคนคอยกระตุ้นแบบนี้อยู่วันหนึ่งมันจะเจอผมเองหลายครั้งก็ได้แรงบันดาลใจทางธุรกิจหลายๆอย่างจากการฟังพอดแคสต์ของคนอื่นว่าเขาก็พูดอะไรของเขาไปเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าเผอิญมันตรงกับเรื่องเราพอดีแหละ
อ๋อ ครับ ไอ้ตึ๊ ปิ๊งขึ้นมาเลยเนี่ย
มันตรงกับเรื่องที่เราเหมือนกับเป็นจิ๊กซอว์ที่หายไปของเราพอดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็หวังว่าเราจะเป็นแบบนั้น ครับ
นั่นแสดงว่าการที่เราจะทำสื่อนะครับสำหรับทุกคนที่สนใจทำสื่อนะแต่อาจจะไม่มีวิธีคิดที่มัน สามารถไปต่อได้กว่าทุกคนที่จะทำสื่อแบบนี้ได้ต้องผ่านเรื่องยากมาก่อนก็คือต้องหาข้อมูล
อืม
ต้องไดเจสเป็นและที่สำคัญต้องเล่าเรื่องเป็นด้วย
ครับ
ในแง่ของคนทำงานอยากให้คุณทัพให้แง่คิดแล้วก็วิธีการสักเล็กน้อยให้เขาปรับตัวสู้สภาวะแบบนี้หน่อยฮะ
อืม ผมว่าตอนนี้ฮะผมเคยอ่าน บทความหนึ่งของพี่โจธนาเราชอบมากเลยถ้าผมจำชื่อถ้าไม่ผิดน่าจะชื่อว่าวิชาตัวเบาถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับชื่อนี้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็คือเป็นคือคนเราตอนนี้ต้อง
ครับ
หนึ่งไม่ยึดติดกับหัวโขนเดิมหรือหัวโขนในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะตำแหน่งหน้าที่นะแต่ผมพูดถึงรวมถึงความรู้ประสบการณ์หรือแม้แต่สิ่งที่เราเคยทำในอดีตแล้วมันถูกด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
คือตอนนี้เราต้องทำตัวเป็นเหมือนกับ อะไรก็ตามที่สามารถเปิดรับของใหม่ๆได้ตลอดเวลาซึ่งมันพูดง่ายนะครับแต่มันทำยากมากเพราะว่า
ครับ จริง
มนุษย์เราเนี่ยจะบิวตัวตนเนี่ยขึ้นมาจากของพวกนี้แต่ถ้าเกิดเราสมมุติว่าในวันนี้ผม
ครับ
ทำกับข้าวพอแค่พอกินได้แต่ผมจะต้องถ้าสมมติว่าผมจะต้องถูกบังคับให้ไปเปิดร้านอาหารจริงๆเนี่ยผมก็ต้องทำได้เหมือนกันผมคิดอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
คือผมรู้สึกว่ามันจะต้องเราอันนี้ผมเป็น skill สำคัญที่สุด อาจจะเรียกว่าเป็นถ้าเกิดใช้ภาษาเท่ๆสมัยนี้เรียกว่าเป็น relearn อะไร unlearn relearn อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆผมก็คือว่าผมว่ามันคือความสามารถในการปล่อยวางและรับของใหม่ให้เร็ว
อ๋อ อะไร ครับ อืม
หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความสามารถในการปรับตัวด้วยก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมว่าการสามารถในการปล่อยวาง
ครับ
และรับของใหม่ให้เร็วเนี่ยสำคัญอย่างตอนนี้คนก็ทุกข์ใจกันมาก
ครับ
ก็วันก่อนผมก็นั่งประชุมกันกับทีมผมก็บอกว่าอ่ะทุกคนเครียดหมดหน้านี่โอ้โหงออย่างนี้เลยนะฮะผมก็บอกว่าอ่ะเรามาเขียนกันว่าเรื่องเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้อ่ะ
ครับ worst case เลย
แบบสุดๆเลยมันขนาดไหนอ่ะทุกคนก็เขียนกันนะฮะ
ครับ
มันก็เลวร้ายมากเลยนะต้องบอกอย่างนี้นะ
<laughs>
แต่มันเลวร้ายมากถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราเคยมีฮะ
อ๋อใช่ใช่
คือถ้าเราเคยมีอันเนี้ยแล้วเราไปมองโอ้โห อย่างนี้เลวร้ายมากแต่ถ้ามาถามใหม่ว่า
ใช่ครับ
แบบนั้นเนี่ยเรารอดตายได้ไหม
อืม
คำถามก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ทุกคนก็จะแบบ ก็รอดได้
เออมันก็ไปได้
ผมว่าถ้าเกิดรอดตราบใดที่เรายังไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวเราก็ กลับมาสู้กันใหม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบของเก่าเลยนะโอ้โหมันทุกข์นอนไม่หลับหรอก
ครับ
ยอดขายหายไป 80% อย่างเงี้ยสมมุตินะฮะโอ้โห
ครับ
มันไม่ไหวอ่ะ
ต้องเอาเท้าไก่หน้าผากนะฮะ
ใช่คือผมว่าอันเนี้ยครับ จริงๆต้องบอกว่าวิกฤตโควิดครั้งนี้นะ สอน คติธรรมให้มนุษย์เลยนะผมว่านะ
ครับ
ว่า เนี่ยโอ้โหเราคิดว่าเราเจ๋งนู่นนี่มาจากไหนโอ้โหเราเจอที่นี่เข้าไปทีเดียวปุ๊บเนี่ยมันสอนให้เรารู้เลยว่าเรื่องสำคัญในชีวิตจริงมีไม่กี่อย่างเองเชื่อว่าหลายคนตอนนี้
ครับ
ขมวดคิ้วกันวันนี้ไม่ค่อยไปเห็นใครยิ้มเลยช่วงนี้นะฮะก็
ก็ผมก็ยังยิ้มแบบแห้งๆ
<laughs> ยิ้มแห้ง
คือ มันบอกให้เห็นนะอย่างเนื่องจากเราก็อยู่ใน Gen X ตอนปลายเราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเยอะแต่รอบนี้ต้องยอมรับว่ามันหนักที่สุดจริง
ๆ หนักที่สุดใน100 ปี
ๆใช่แล้วก็คนที่ปล่อยวางได้คือเดี๋ยวต้องแยกก่อนนะที่เวลาคุณแท็บพูดกับผมพูดเนี่ยคำว่าปล่อยวางคือไม่ใช่แบบทิ้งทุกอย่าง
ใช่ใช่ใช่
แต่ความหมายคือปล่อยวางน่าจะเป็นเรื่องทางอารมณ์ก่อน
อืม
เมื่อกี้คุณแท็บก็ยกตัวอย่างแล้วว่าลองดูซิว่าถ้าเลวร้ายสุดเป็นยังไงแล้วถอยหลังคิดว่าเราจะวางแผนรับมือกับมันแบบไหนแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อได้
อืม ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ผมมีเคล็ดลับอันหนึ่งนะฮะอยากฝากไว้เผื่อใครจะไปใช้
ครับผม มีพยันอะไรแจกไหมฮะ
<laughs> พระอาจารย์ไม่มีแต่ว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ work มากเลยนะ
ครับผม
คือ ตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่ผมเชื่อว่าในหัวของคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเมฆแบบขมุกขมัว
ครับ
คือแบบ อะไรก็ไม่รู้กลัวติดโควิดด้วยกลัวตกงานกลัวเงินไม่มีเงินจะคือมันจะ
หลาย
มัวมากมัวมาก
หลายกลัว
หลายเต็มไปหมดเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรา depress นะอาจจะถึงขั้นไปแบบซึมเศร้าไปเลยนะฮะแต่สิ่งสำคัญก็คือ
ครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเรามันคืออะไรกันแน่วิธีการที่ดีที่สุดคือเอาปากกามาหนึ่งแท่งกระดาษ
ครับ ปากกานะฮะ
แผ่นใหญ่ๆต้องใหญ่หน่อยเพราะเรื่องมันเยอะ
แล้วก็เอาปากกานะครับกระดาษนะครับ
เขียนค่อยๆทีละนิดอ้าวเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่หนึ่งเรื่องเงินอ่ะสมมติเรื่องเงินอ้าวเงินติดหนี้ใครอยู่บ้าง
เรื่องที่หนึ่ง ครับ
คิด list มาเดือนเท่าไหร่
อาจจะเขียนหน้าเดียวไม่พอครับ
อาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องอ้าวกังวลเรื่องอะไรอีกอ้าวเรื่องอาจจะกังวลเรื่องช่วงนี้ทะเลาะกับแฟนบ่อยบางทีมันมาด้วยกันนะของพวกนี้นะฮะบางทีมันคนมันเครียดมันเครียด
ครับ ใช่หงุดหงิดหงุดหงิด
เขียนให้หมดเลยฮะ
ครับ
แล้ว เอากระดาษไปแผ่นหนึ่งนะ แบ่งครึ่ง
ครับ
อะไรที่เราควบคุมได้บ้างวางไว้ข้าง อีกข้างหนึ่งอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ย บอกตัวเองว่า อย่าไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปคิด แล้วเอาเวลาทั้งหมดพลังงานทั้งหมดที่เรามีค่อยๆมาแก้ฝั่งที่ควบคุมได้ทีละอันทีละอันไปฮะ
ก็โฟกัสอยู่ดีนะ
ใช่
ก็ตาม
คือแต่ตอนนี้เชื่อไหมครับว่าคนจำนวนมากเนี่ยกำลังกังวลในสิ่งที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลยเช่นอย่างนี้ผมบอกโควิดจบเมื่อไหร่มันไม่มีใครรู้อะ
ใช่ แล้วมันไม่ควรเป็นคำถามที่ถามด้วยนะ
ถูกต้องแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราพยายามจะไม่ป่วยเราพยายามจะไม่ไปติดคนอื่น
ใช่เนี่ยเราก็พยายามห่างๆกันไว้นะ
เราพยายาม social distancing อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะจบเมื่อไหร่มันไม่มีใครรู้จริงๆแล้วการที่เราแต่เรากังวลนะคนส่วนใหญ่กังวลคุณอยากคิดถึงเรื่องนี้ มันทำอะไรไม่ได้อะครับคือไม่ได้บอกว่าให้แบบเลิกสนใจมันนะแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันคือสิ่งที่เหนือการควบคุมของเราจริงๆ
จริงๆมันมีภาษาอังกฤษเนาะคุณแทบก็เคยแตะเรื่องนี้เหมือนกันว่า
อืม
concern ก็คือเราเป็นห่วงเรากังวลแต่มันไม่ได้แบบถึงขนาดแพนิค
อืม
จนทำอะไรไม่ได้เนาะผมว่าวันนี้นะครับเราก็เห็นแล้วนะครับว่าคุณแท็บให้แง่คิดอะไรเราหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญผมเห็นชัดเจนเลยว่าแกตัวเบาจริงๆ
ครับ
แกไม่มีความเครียดเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าแกรู้ได้แหละว่าคุณแท็บอาจจะรู้ก็ได้ว่าวิธีการรับมือกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราต้องทำยังไง
อืมก็เครียดครับแต่ว่า ก็เบาลงไปเยอะหลังจากทำไอ้แบบฝึกหัดเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะ
ครับ นั่นหมายความว่าถึงแม้เราจะเป็นคนทำงานนะที่ติดตามฟังตอนนี้อยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแบบที่คุณแท็บแนะนำไม่ได้
วิธีนี้ทำได้ทุกคนเลยฮะ
จะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายใหญ่หรือว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนระดับไหน
ใครก็ได้ ใช่
สุดท้ายเราต้องเบาใจตัวเองก่อน
อืม
ด้วยตัวเบากับสิ่งที่เราควบคุมได้
ถูกต้องครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแท็บมากเลยนะครับที่มาสอนวิชาตัวเบา
ครับ
แล้วก็บอกให้พวกเราทุกคนเบาใจและควบคุมในสิ่งที่เราต้องควบคุมได้
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญนะครับคุณแท็บด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ไว้โอกาสหน้าอาจจะต้องขอรบกวนอีกนะฮะ
ยินดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Practical Channel โดยมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe เรื่องราวดีๆได้ที่
Empower Living ให้คุณอยู่เพื่อทุกความหมายของคุณ AP Thailand.